สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ช่องบอยพระบ้านพระเหมาราคาหลักร้อยนะฮะมาใน EP ที่540นะพี่นะ540นะครับวันนี้มาราคา600บาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะฮะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงก็พูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ0614455000นะครับ0614455000นะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหรือใครที่สะดวกสแกน QR Code แอดไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะฮะ วันนี้มา600ถ้วนนะพี่นะ600บาททุกชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะฮะชิ้นแรกวันนี้นะครับมาสวยๆเลยนะฮะเป็นหนุมานนะครับนะหนุมานงาแกะนะครับเป็นสินหน้ากระบี่นะฮะ หลวงพ่อสุนนะครับนะ สินพ่อสุนนะครับเนี่ยฮะหนุมานพ่อสุนนะฮะหน้ากระบี่ รายการที่1นะครับ600บาท รายการต่อไปนะฮะ รายการที่2นะครับ ปิดตาหลวงปู่โตะนะฮะ รายการที่2นะครับ600บาท พระปิดตาหลวงปู่โตะนะฮะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมใส่ตลับนะพี่นะ รายการที่2นะครับ600บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่3ฮะ พระกิ่งนะพี่นะ พระกิ่งเฉลิมพลนะครับนะองค์นี้เป็นก้นถ้วยนะฮะ เนี่ยพระกิ่งเฉลิมพลนะครับรายการที่3 600บาทนะฮะ รายการที่3นะฮะ600 บาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะ <coughs> รายการที่4ครับ พระกิ่งสีทองนะฮะ รายการที่4นะครับ600 บาทนะฮะพระกิ่งสีทองนะครับ รายการต่อไปนะฮะรายการที่5ครับ เคียวซีกนะพี่นะ เคียวซีกแกะเสือนะครับนะชิ้นนี้ใช้มาเฮี้ยนเลยนะฮะ หลวงพ่อปานนะครับนะ มีรอยรัดลวดเก่านะครับ รายการที่5นะฮะ600 บาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่6ครับ เหรียญพ่ออีนะฮะ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่นะเนี่ยมาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าเลี่ยมเงินโบราณแบบนี้นะครับ รายการที่6นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะ <coughs> รายการที่7ครับ เป็นเหรียญพ่อคูณนะฮะ เหรียญพ่อคูณหน้ากากทองนะพี่นะชิ้นนี้มาพร้อมเลี่ยมใส่ตลับแบบนี้นะครับ รายการที่7นะครับ600 บาท รายการที่7นะฮะ600 บาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะ รายการที่8ครับ เป็นแพะนะฮะแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับ <coughs> รายการที่8นะฮะ600 บาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะ รายการที่9ครับ พระปิดตานะฮะ เป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นพิมพ์หูกระต่ายสีทองนะครับ ชิ้นนี้นะ <coughs> มีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะครับรายการที่9นะครับ600 บาท รายการที่9นะพี่นะ600 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับ เป็นตะกรุดตันนะพี่นะตะกรุดตันนะฮะเป็นตะกรุดหล่อนะครับเนาะหล่อยันนะฮะเนื้อเป็นแร่บางไผ่นะพี่นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาย วัดโมลีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะแต่ว่าเนื้อเขาไปทางแร่บางไผ่เลยนะฮะ เป็นหล่อยันนะครับนะ รายการที่10นะฮะ600 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับ หลวงพ่อเงินนะฮะชิ้นนี้นะครับหลวงพ่อเงินใบโพนะครับ รายการที่11นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่12ครับ หลวงปู่ทวดนะพี่นะหลังเตารีดนะครับตอกฉอนะฮะ รายการที่12นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่13ครับ เป็นเหรียญร.5นะพี่นะ เหรียญร.5นะครับเสด็จกลับจากยุโรปนะฮะชิ้นนี้ฉลุนะครับนะเหรียญฉลุนะครับ รายการที่13นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะ รายการที่14ครับ สมเด็จสีทองนะฮะฝังหมุดสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นพระเบญจภาคีนะฮะ รายการที่14นะฮะ600 บาท รายการที่14นะฮะ600 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่15ครับ เป็นเหรียญปราบห่อนะฮะ เหรียญปราบห่อนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ รายการที่15นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่16ครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่นะสีเงินนะฮะ เหรียญมีจานนะพี่นะด้านหลังนะครับ รายการที่16นะฮะ600 บาท รายการที่16นะพี่นะ600 บาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะ รายการที่17ครับ พระพิฆเนศนะฮะ พระพิฆเนศนะพี่นะเนื้อแร่บางไผ่นะครับนะ หลวงปู่จันทร์วัดโมลีนะครับรายการที่17นะฮะ600 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่18ครับ พระปิดตานะพี่นะ พระปิดตานะฮะสีทองนะพี่นะเป็นเนื้อโลหะนะครับชิ้นนี้นะฮะมีรอยจานนะครับ รายการที่18นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่19ครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรสีเงินนะพี่นะ รายการที่19นะครับ600 บาท รายการที่19นะครับ600 บาทนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ <coughs> รายการต่อไปนะครับรายการที่20ครับ รูปถ่ายหลวงพ่อดิ่งนะฮะ ชิ้นนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับนะ เลี่ยมเงินเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะฮะรูปถ่ายหลวงพ่อดิ่งนะครับ600 บาทนะครับรายการที่20ฮะ <coughs> รายการต่อไปนะครับ รายการที่21ฮะ เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะ พระพุทธชินสีนะครับเนื้อชินเงินนะ รายการที่21นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะ รายการที่22ครับ เป็นเหรียญ25ศตวรรษเนื้อตะกั่วนะพี่นะชิ้นนี้นะครับมาพร้อมเลี่ยมเดิมนะฮะ สวยๆเลยนะพี่นะอันนี้เดิมจัดๆเลยนะครับ รายการที่22นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่23ครับ เป็นพระพุทธนะพี่นะ พระพุทธนะครับองค์นี้นะฮะ เนื้อเมฆพัดนะพี่นะน่าจะเป็นวัดอนงนะครับ มีรอยจานด้วยนะพี่นะ600 บาทนะฮะรายการนี้นะฮะรายการที่23ครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่24ฮะ พระกิ่งนะพี่นะ พระกิ่งปวเรศนะครับองค์นี้ติดแผ่นด้านหลังมาแบบนี้นะไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับเนาะ แต่ว่าทรงเขาเป็นพระกิ่งปวเรศเลยนะพี่นะ รายการที่24นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะ รายการที่25ครับ หลวงพ่อเงินนะฮะชิ้นนี้นะครับ รายการที่25นะฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะปิดทองมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ600 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่26ครับ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะฮะ เนื้อโลหะสีทองนะครับ รายการที่26นะฮะ600 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่27ครับ เป็นเหรียญพ่อแดงนะฮะ เหรียญพ่อแดงนะพี่นะรายการที่27นะครับสีทองนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับรายการนี้นะฮะ600 บาทนะครับ รายการที่27นะฮะ600 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่28ครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่นะ เนื้อผงนะครับ เนื้อผงลงรักนะพี่นะองค์นี้นะฮะ รายการที่28นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่29ครับ พระกิ่งสีทองนะฮะ รายการที่29นะฮะ600 บาทนะครับ รายการที่29นะฮะ600 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับ รายการที่30ครับ เป็นเหรียญนะฮะ เหรียญราหูนะพี่นะ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ รายการที่30นะฮะ600 บาท รายการต่อไปนะฮะ รายการที่31ครับ พระกิ่งครึ่งซีกนะฮะ หล่อระฆังนะครับนะ หลังระฆังแบบนี้นะฮะ เหรียญจานนะครับนะรายการที่31นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่32ครับ เหรียญพ่อกวยนะฮะ ปี21นะพี่นะ รายการที่32นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะรายการที่33ครับ หลวงปู่ศุกร์นะฮะ หลวงปู่ศุกร์เนื้อตะกั่วนะครับนะ ชิ้นนี้มาพร้อมเลี่ยมนะฮะ รายการที่33นะครับ600 บาท รายการต่อไปนะฮะ รายการที่34ครับ พระกิ่งนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเป็นเนื้อเมกะพัสสีเขียวแบบนี้นะครับนะ ปิดทองมาสวยๆนะฮะด้านล่างมีจานนะครับ รายการที่34นะพี่นะ600 บาทนะครับ รายการที่34นะฮะ600 บาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะ รายการที่35ครับ เหรียญ25ศตวรรษนะฮะ รายการที่35นะครับนะ600 บาทนะฮะ เหรียญ25ศตวรรษนะครับ พร้อมตลับนะฮะ ครับก็จบแล้วนะพี่นะ EP นี้นะครับ EP ที่540นะฮะวันนี้600 บาททุกองค์ทุกชิ้นนะครับ ชมแล้วชอบนะชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะครับพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ 0614455000 นะครับ 0614455000 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับหรือใครที่สะดวกสแกน QR Code แอดไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะพี่นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ